ไม่ได้ถามอะไรเลยเนี่ย
เราเจอกันบ่อยนะ
เอาเลยนะคะพร้อมนะคะมาพูดถึงงานวันนี้ค่ะพี่ฟิล์มค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยฮะมาร่วมงาน
สวัสดีครับ ก็ก็ดีใจนะครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆนะครับ ที่เปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ
อืม
ได้มีโอกาสได้ศึกษาจากประสบการณ์จริง แล้วก็มีโอกาสได้หาแรงบันดาลใจจากจากภาพยนตร์ต่างๆ ที่ที่ทางที่ทางเซ็นทรัลก็จะเปิดรอบพิเศษให้ครับ
ลูก
ค่ะจริงๆรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาวันนี้ได้แบบนั่งดูโชว์ด้วยก็รู้สึกว่าน้องๆหลายคนก็มีแบบว่ามีความสามารถที่พวกเราแบบไม่ค่อยได้ดูกันด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาโชว์ความสามารถกันด้วยแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้เด็กไทยเก่งมากๆทำอะไรได้หลายอย่างจริง
ใช่
ช่วงวัยเด็กเรามี moment กันอย่างนี้ไหมฮะแบบ เต้น โชว์ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟิล์มมีไหม
ถ้าพูดไปก็จะรู้สึกแก่ เพราะว่าย้อนไปนานเกินไป
อ๋อ
ก็มีบ้าง
สี่สิบปีที่แล้วเลยนะ
ๆโอ้โห
ยังเด็กก่อนยังเด็กเออมีไหมมีไหมของเรา
ยังไม่เกิดจ้า ก็มีผมมีก็มีอะไรแบบนี้ช่วงแบบกีฬาสีแต่ก็มีโอกาสได้แสดงความสามารถบ้างเท่านั้นแม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่มี
เออ เออ เอออย่างวันนี้เราได้เห็นน้องๆโชว์เป็นไงบ้าง
ก็ได้เห็นถึงความความตั้งใจของน้องๆ แล้วก็ได้เห็นความสามารถของน้องๆ อย่างที่ปิงปิงพูดไปอะครับว่าคือเราได้เห็นความสามารถหลาย ๆ ด้านที่ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าอ่าน้องๆ
อ่า
นักเรียนนักศึกษาคนไทยก็คือมีความสามารถหลากหลายแล้วก็มากมายเช่นกันครับ
เออ อ่ะฝากกิจกรรมดีๆนะฮะ
ก็จริงๆ ไม่ใช่มีแค่ที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะก็กิจกรรมนะครับก็จัดที่งานอ่าจัดขึ้นที่ลานของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็มาชมกันได้นะครับ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกถ้าจะไม่ผิดตอนนี้เขาจัดทั้งหมด 25 ที่ก็คือทั่วประเทศเลย
เออ ทั่วประเทศ
ไม่ใช่มีแค่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเมื่อกี้ที่เราได้มีโอกาสเห็นนะครับ ก็จะเป็นอ่าเซ็นทรัลรามอินทรามีเซ็นทรัลระยองเซ็นทรัลขอนแก่น
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าใครสะดวก ใครเป็นคนกรุงเทพสะดวกใกล้ๆนะครับ ก็มาได้ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
โอเค โอเค
ขอบคุณครับ บอกแล้วเจอกันบ่อยไง
อ่าเดี๋ยวรอพี่ฟิล์มพูดคุยกันก่อนนะคะ
คุยอะไรอีกอะเจอกันบ่อยแต่บอกว่ามี
เออเดี๋ยวมันมีมันมี
มีหิมะด้วย
เออไม่เพราะว่าจะถามก่อน
ไม่มัน ก็คือข้องสงบอะ
ตอนแรกบอกว่าพี่ฟิล์มมีอะไรอยากจะพูดไหมมีอะไรจะเล่าไหมมีอะไรอยากจะระบายไหม
แล้ว เออสบายอะไรอีกอะ?